สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบเก้าเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สายๆแบบนี้ครับมีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจท่านผู้ฟังครับเรื่องราวของโมเดลธุรกิจแนวคิด เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับนอนนอนนอนสองคำเนี่ยนะฮะนอนที่ sleep นะฮะนอนหลับพูดง่าย จะเป็นแพลตฟอร์มให้เช่าที่นอนใหม่ แนวคิดเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณ นพพล เตชะพันธ์งามนะครับผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น ซี อี โอ ของธุรกิจนอนนอนด้วยนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับ มีเรื่องราวของการวางแผนลงทุนในกองทุนรวมหุ้น เพื่อสร้างเงินออมให้เติบโต จะทำอย่างไรนะครับพูดคุยกับอาจารย์กิติพัฒน์แสนทวีสุขผู้เชี่ยวชาญด้านการออมและการลงทุนอาจารย์ประจำภาควิชาเศรษฐศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับในช่วง รู้ออมโดยธนาคารออมสินครับวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เราจะมอบกระปุกออมสินต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินนะครับจำนวนสองรางวัลด้วยกันแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการ ตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับ ช่องทางแรกเป็น เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วนอีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีต่อไปนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับคุมเข้มมาตรการความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยขอ จำกัดการให้บริการและจำนวนลูกค้าที่จะใช้บริการในสาขาของธนาคารออมสินนะครับเพื่อทำธุรกรรมทางการเงิน ไม่เกินสามรายการต่อหนึ่งคนนะครับไม่เกินหนึ่งคนไม่เกินสามรายการนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับคุมเข้มมาตรการความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยขอจำกัดการให้บริการและก็จำนวนลูกค้าในสาขาของธนาคารออมสินนะครับโดยลูกค้าหนึ่งคนสามารถที่จะทำธุรกรรมทางการเงินได้ไม่เกินสามรายการนะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ออกมาตรการความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยจำกัดการให้บริการและจำนวนลูกค้าที่จะใช้บริการในสาขาของธนาคารออมสินนะครับ ลูกค้าหนึ่งท่านนะครับลูกค้าหนึ่งท่านสามารถที่จะทำธุรกรรมได้ไม่เกินกี่รายการนะครับไม่เกินกี่รายการส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคมเมื่อวานนี้นะครับเป็นผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณจัดชัยวารินด้วยนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับได้จัดทำโครงการออมสินห่วงใยส่งกำลังใจให้สังคมร่วมสู้ภัยโควิด สิบเก้า ด้วยการเปิดตัวเพจที่ชื่อว่าออมสินห่วงใยซึ่งจะเป็นศูนย์กลางความช่วยเหลือแห่งใหม่บนโลกโซเชียลนะครับโดยเพจดังกล่าวพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือในสามด้านหลักๆนะครับด้านที่หนึ่งก็คือการบริการไรเดอร์ออมสินห่วงใยซึ่งจะทำหน้าที่ในการจัดส่งยาจัดส่งเวชภัณฑ์หรือว่าสิ่งของยังชีพ ทั้งที่เป็นการส่งให้กับผู้ที่ติดต่อเพจออมสินห่วงใยโดยตรงแล้วก็ช่วยภารกิจของหน่วยงานหรือว่ากลุ่มจิตอาสาที่ขาดแคลนกำลังคนในการส่งของให้กับผู้ติดเชื้อด้วยนะครับ ความช่วยเหลือด้านที่สองครับคือการให้บริการหรือบริจาคอาหารนะครับโดยมีทั้งอาหารปรุงสุกแล้วก็อาหารแห้งไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ประการใดแล้วก็ประการสุดท้ายคือความช่วยเหลือหน่วยงานพันธมิตรและกลุ่มจิตอาสาเพื่อทำภารกิจ ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนของแต่ละเครือข่ายตลอดจนสถานพยาบาลในพื้นที่ ธนาคารออมสินภาคทั่วประเทศนะครับแล้วก็ประชาชนตลอดจนหน่วยงานต่างๆสามารถที่จะติดตามข้อมูลหรือแจ้งรายละเอียดความช่วยเหลือที่ต้องการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยการกดไลค์ แล้วก็ติดตามเพจชื่อว่าออมสินห่วงใยเพียงแค่คลิก Facebook slash จี เอส บี fight covid นะครับเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเข้าไปที่ Facebook พิมพ์คำว่าค้นออมสินห่วงใยเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ เอาละครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของโมเดลธุรกิจ นอนนอนนะครับแพลตฟอร์มให้เช่าที่นอนใหม่เป็นอย่างไรกับคุณนพพล เตชะพันธ์งามนะครับ ซี อี โอ ของธุรกิจนอนนอนตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณนพพลครับออกสักครู่หนึ่งนะฮะเพราะว่าธุรกิจนี้น่าสนใจท่านผู้ฟังครับนอนนอนนี่คือนอน นอนหลับนี่แหละแต่ว่าใช้คำว่านอนสองตัว นอนนอนนอน นอนนอนนะฮะก็อันนี้ทาง สภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสอวชนะครับได้ร่วมกับสมาคมส่งเสริมการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืนประเทศไทยแล้วก็ เอส ดี จี Move มีการจัดงานสัมมนาออนไลน์นะครับ ซี อี Innovation Policy Forum กลุ่มการเงินและตลาดทุนเพื่อเป็นการเพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ระดมความคิดเห็นจากภาคการเงินและก็ตลาดทุนนะครับเพื่อให้เกิดการตั้งประเด็นที่จะนำไปสู่การบูรณาการและขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับพร้อมกับรวบรวมข้อคิดเห็นที่ได้ไปพัฒนาเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายด้านการสร้างนวัตกรรมเศรษฐกิจหมุนเวียนต่อไปนะครับซึ่งทางคณะผู้จัดงานเนี่ยได้รับเกียรติจากคุณนพพลซึ่งเดี๋ยวครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้คุยกัน คุณนพพลนี่เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น ซี อี โอ นอนนอนนะครับธุรกิจสตาร์ทอัพแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งการจัดการขยะและความต้องการเข้าถึงสินค้าคุณภาพสูงของธุรกิจให้บริการที่พักนะครับมาร่วมเป็นวิทยากรอยู่ด้วยนะครับ เรื่องนี้เบื้องต้นเนี่ย คุณนพพลได้กล่าวในงานสัมมนาบอกว่าแนวคิด เกิดขึ้นจากการที่ต้องการจะเปลี่ยนระบบอุปโภคจากเดิมที่อยู่บนพื้นฐานของการซื้อสินค้าใช้และก็ทิ้งและก่อให้เกิดขยะนะครับมาเป็นระบบการเช่าสินค้าคือใช้คืนแล้วก็รีไซเคิล โดยเน้นไปที่สินค้าที่นอนก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผ่านแพลตฟอร์มให้บริการเช่าที่นอนใหม่สำหรับธุรกิจให้บริการที่พักนะครับภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนรายแรกของโลกด้วยโดยนอนนอนเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยให้ธุรกิจให้บริการที่พักสามารถเข้าถึงที่นอนคุณภาพสูงที่นอนแบบสบายแล้วก็ใช้งานได้นานขึ้นด้วยนะครับโดยไม่ต้องลงทุนเป็นเงินก้อนใหญ่และขณะเดียวกันเนี่ยก็ช่วยลดปริมาณขยะก๊าซเรือนกระจกและลดมลภาวะที่เกิดจากการกำจัดที่นอนที่ไม่ถูกต้องตามหลักสิ่งแวดล้อมทางภาคธุรกิจให้บริการที่พักด้วยนะครับกลไกหลักของแพลตฟอร์มก็คือการใช้เงินทุนจากการออกตราสารหนี้เพื่อสิ่งแวดล้อมหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าหุ้นกู้สีเขียวหรือว่า Green Bond นะครับมาซื้อที่นอนใหม่คุณภาพสูงให้กับลูกค้า เช่าไปใช้งานเป็นเวลา หกสิบ เดือนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนซึ่งก็ตรงกับรอบเปลี่ยนที่นอนปกติของโรงแรมมาตรฐานสากลอยู่แล้วนะครับโดยลูกค้าของ แพลตฟอร์มนี้จะชำระค่าใช้บริการเป็นรายเดือนเริ่มต้นที่เดือนละ เจ็ดสิบเอ็ด บาทต่อที่นอนหนึ่งชิ้นซึ่งเมื่อสิ้นสุดสัญญาแล้วเนี่ยที่นอนจะถูกเก็บกลับมาเพื่อแยกชิ้นส่วนแล้วก็เอาไปรีไซเคิลหรือว่า upcycle นะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่อย่างใดอ่ะอันนี้เป็นคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวไปคุยกับคุณนพพลครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณนพพลครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับสวัสดีครับ
ครับแพลตฟอร์มนอนนอนนี่ที่มาที่ไปภาษาชาวบ้านคือคิดได้ยังไงครับคุณนพพลเนี่ย
อ๋อที่มาคือเริ่มจากการที่ผมได้มีโอกาสทำงานที่บ้านนะครับที่เป็นธุรกิจที่นอนนะครับเป็นเวลาสิบปีด้วยกันนะครับก็เลยได้เห็น
ครับ
ปัญหาในตลาดของทั้ง ทางฝั่งธุรกิจที่พักกับทางฝั่งธุรกิจที่นอนนะครับ
ครับ ครับเป็นยังไงครับปัญหาที่ว่านี้
อ๋อครับปัญหาที่ว่านี้ก็คืออย่างแรกเลยเราสังเกตเห็นว่ามีผู้ประกอบการที่เป็นธุรกิจที่พักจำนวนมากที่เขาไม่ไม่มีวิธีการในการเข้าถึงที่นอนคุณภาพครับเนื่องจากมีงบประมาณที่จำกัดนะครับก็ส่วนใหญ่จะต้องไปหาซื้อที่นอนที่คุณภาพด้อยลงมาให้บริการลูกค้าครับก็คือที่นอนที่ไร้คุณภาพก็หมายถึงที่นอนที่ใช้งานได้สั้นแล้วก็นอนไม่สบายครับ
ครับ ครับ นอนไม่สบายอืมครับ
ใช่ครับปัญ ปัญหาที่สองก็คือเอ่อลูกค้าของเราตอนนั้นก็คือยังไม่มีวิธีการในการทิ้งที่นอนนะครับส่วนใหญ่ก็จะมามาฝากเราทิ้งนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็น
ครับ อ๋อ
ปัญหาทางสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ปัญหาที่สามที่เราเห็นก็คือการรีไซเคิลที่นอนเนี่ยยังคงไม่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเป็นเป็นกระบวนการที่ไม่ทำเงินนะครับเนื่องจากมีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินกว่าผลลัพธ์ที่ได้อะครับ
อืม ฮะ อ๋อครับ
อันนี้ก็เลยเป็นสามปัญหาที่เห็น ในช่วงระยะเวลาสิบปีที่ทำงานที่บ้านนะครับ
ครับเราเราเห็นแล้วช่วงแรกๆคุณนพพลคิดก่อนไหมว่าอยากจะเกิดธุรกิจเหล่านี้ขึ้นมาหรือว่าอะไรที่มันดลใจให้เรารู้สึกว่าเออเหมือนน่าสนใจนะคืออะไรฮะ
คือมันก็น่าสนใจเพราะมันก็ถือว่าเป็นโอกาสทางธุรกิจแบบหนึ่งนะครับว่า
ครับ
ถ้าเกิดเราสามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ด้วยเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเป็นธุรกิจรูปแบบใหม่อะครับ
อ่าฮะครับ
ซึ่งสุดท้ายแล้วคือผมก็ได้มา เอ่อค้นพบแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนเมื่อตอนช่วงปลายปี สองพันสิบห้าครับ
ปลายปีสองศูนย์หนึ่งห้าอืม
ก็เลย ใช่ครับก็เลยนำเอาปัญหาต่างๆเนี่ยมาสังเคราะห์เข้าด้วยกันแล้วก็สร้างมาเป็นธุรกิจแบบใหม่อะครับที่เป็นธุรกิจที่เราทำในปัจจุบันก็คือเป็นลักษณะของการให้เช่าที่นอนใหม่ให้กับธุรกิจที่พักอะครับซึ่งมีการควบรวมเอาการรีไซเคิลสินค้าตอนจบเนี่ยเข้าไปด้วยอะครับ
ครับ อ๋อ ครับ อืม อืมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการของเราตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้ายคือการรีไซเคิลเป็นยังไงบ้างฮะถ้าถ้าถ้าทำธุรกิจแบบนี้ฮะ
ก็ในเริ่มต้นเลยเอ่อถ้าเกิดทางลูกค้าสนใจนะครับก็ เอ่อสามารถเลือกรุ่นที่นอนที่มีอยู่ในบนบนบนหน้าเว็บไซต์เราได้นะครับจากนั้นก็คือ
อ๋อครับครับ
ระบุระยะเวลาการใช้บริการที่ต้องการนะครับซึ่งก็อยู่ที่
ครับ
ห้าถึงสิบ ปีครับ
ห้าถึงสิบปีโอ้โหนานนะฮะ
จากนั้นเราก็จะส่งสินค้าให้ลูกค้าใช้บริการนะครับลูกค้าก็จะเอ่อชำระค่าใช้บริการมาเป็นรายเดือนนะครับแล้วสุดท้ายแล้วตอนจบเนี่ยเราก็จะช่วยรับที่นอนกลับมาแยกชิ้นส่วนเอ่อไปรีไซเคิลหรือ
ครับ
upcycle ให้ฟรีอะครับ
อ่าฮะ
ก็คือโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเพิ่มเติมอะครับ
ครับ เออ
ซึ่งในส่วนของที่นอนเราก็
ฮะ
เอ่อ partner กับผู้ผลิตที่นอนคุณภาพนะครับในประเทศต่างๆที่เราเปิดให้บริการอยู่ครับ
ครับ
อย่างในไทยเรา partner กับ Springmate นะครับแล้วก็ที่อินโดนีเซียเนี่ยเรา partner กับ Spring Air ครับ
อืม
ซึ่งซึ่งในกระบวนการซื้อที่นอนซื้อที่นอนเนี่ยเราก็เอ่อใช้ เงินทุนมาจากการออกหุ้นกู้สีเขียวนะครับเป็นหลักครับ
ครับ ครับ
เพื่อเพื่อใช้ในการซื้อครับ
โอ้ครับ
เนื่องจากว่าบริการของเราก็มีผลต่อสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างที่เรียนไปแล้วก็คือช่วยลดการเกิดขยะกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับแต่เอ่อเนื่องจากมาจากการรีไซเคิลของเราอะครับ
ใช่ใช่ ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นถ้าจุดเริ่มต้นพอเราคิดได้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปคุยกับทาง กรีนบอลก่อนถูกไหมฮะหรือยังไงฮะ
คือเท่าที่ผ่านมาตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็อาศัยเงินจากเอ่อทางฝั่ง Angel Investor นะครับผู้ลงทุนเอ่อหลักของเรานะครับในช่วงเบื้องต้นนะครับ
อ่า ครับ ครับ
ในส่วนของ Green Bond นี้เรามีแผนที่จะเอ่อเริ่มออกในช่วงปลายเดือนปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นขั้นต่อไปของการขยายผลของธุรกิจของเราอะครับ
อ๋อ ไปเดือนพิการนี้นะฮะอืม ครับพูดง่ายคือระดมเงินทุนจากที่อื่นมาก่อนเพื่อให้ธุรกิจดำเนินไปได้แล้วก็เอาโครงการโปรเจกต์ที่ว่านี้เนี่ยไปขอหุ้นกู้สีเขียวออกมาถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับเนื่องจากว่าเราก็ต้องมีเหมือนกับ
อืม
traction ตอนเริ่มต้นสักนิดนึงก่อนนะครับก่อนที่จะมองในมามองเรื่องของ
อ่าอ่าใช่ใช่
Green Bond นะครับซึ่ง
อ่าครับ
Green Bond ที่เราจะออกก็คือจะจะเป็นเอ่อจะเป็นครั้งแรกนะครับก็จะเป็นการลองออกในลักษณะเอ่อที่เรียกว่า
ครับ
พี พี สิบ นะครับคือให้ให้กับบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับบริษัทที่สุดก่อนนะครับ
อืม อืมอืมครับ
ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับเป็นครั้งแรกนะครับก็หวังว่าครั้งต่อไปก็จะมีการขยายผล มีการเปิดขาย Green Bond ในวงกว้างขึ้นนะครับ
ครับ ครับซึ่งถ้าได้รับความสนใจแล้วเกิดมีคนต้องการหุ้นที่ว่านี้มากๆเข้าเนี่ยมันจะต้องดำเนินการต่อยังไงฮะต้องต้องเข้าไปที่กลตต้องแจ้งเขาไหมฮะหรือยังไง
อ๋อความจริงเรามีการทำเอ่อหารือกับทางกลตโดยตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ
ก็ ทีนี้คือ Green Bond ในรอบแรกคือเนื่องจากว่าตอนนี้คือเราเราคิดว่าตลาดท่องเที่ยวเนี่ยก็คือเพิ่งเพิ่งเริ่มฟื้นตัวด้วยนะครับก็เลยอาจจะต้องไม่ยังไม่ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากนะครับ
อ่าจะกลับมาฟื้นตัวไป อ่าแต่อันนี้ก็คือคุยอืมเชิญนะเชิญฮะเชิญฮะ
แต่แน่นอน แต่แน่นอนถ้าเกิดเอ่อถึงปีหน้าเราก็เชื่อว่าตลาดน่าจะฟื้นตัวขึ้นอย่างอย่างเต็มรูปแบบนะครับเราก็อาจจะต้องการเงินทุนมากขึ้นเพื่อที่จะ
ครับ อืม
ซื้อที่นอนไปเอ่อให้บริการลูกค้าครับ
อ๋อคือเตรียมไว้ก่อนนะฮะล่วงหน้าไว้ก่อนเลยอ่าทีนี้
ใช่ครับ
ข้อเมื่อเอาละเรื่องเงินทุนไม่น่ามีปัญหาเรื่องการไปไปไปดีลกับทาง บริษัทผู้ผลิตเนี่ยเราได้ราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดเยอะไหมฮะ
ก็อาจจะพอสมควรครับเนื่องจากว่าเราก็ถือว่าเป็นการซื้อเป็นเอ่อเป็นวอลลุ่มใหญ่อะครับ
อืม นั่นดีครับเออประทานโทษอย่างนี้นะคือคุณนพพลอย่างกรณีถ้าถ้าเกิดว่าใครที่เคยไปพักโรงแรมบ่อยๆเนี่ยจะเห็นว่าบางโรงแรมเนี่ยนะฮะคุณภาพของที่นอนเขานี่มันน่านอนน่านอนเห็นแล้วมันนุ่มๆอันนั้นก็เป็นเราผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นคุณภาพดีนะครับส่วนบางโรงแรมที่ใช้ที่นอนที่มันมันนอนไม่สบายอันนี้คุณภาพไม่ดีของเรานี่เกรดไหนฮะเกรด A หรือว่าเกรด B
อ๋อของเราจะเป็นเกรด A ทั้งหมดเลยอะครับก็
เกรด A คือน่านอนหมดเลยนะ
ใช่ครับก็คือในอย่างในในประเทศไทยเราจะมีให้บริการทั้งเป็นเอ่อสี่รุ่นนะครับก็คือก็คือเริ่มจากรุ่นที่ค่อนข้างที่จะ
อ๋อ ครับครับครับ
เอ่อเบสิกหน่อยนะครับจนกระทั่งถึงรุ่นที่ใช้ในโรงแรมเรา
เบสิกหน่อยอ่า
ห้าถึงหก ดาวอะครับ
อ๋อครับแสดง
แต่เราก็รับประกันว่าที่นอนทุกชิ้นที่เราเอ่อปล่อยเช่าออกไปเนี่ยก็คือสามารถที่จะ นอนได้สบายแล้วก็มีอายุการใช้งานที่นานแน่นอนนะครับ
ครับครับอ่าทีนี้โอเคถ้าลูกค้าสนใจเอ่อผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็สามารถที่จะเลือกได้เลยถูกไหมฮะตามหลักการ
ใช่ครับก็มีในประเทศไทยเรามีให้เลือกอยู่สี่รุ่นหลักๆนะครับก็
สี่รุ่นหลักๆอืม
แล้วก็มีขนาดตามขนาดมาตรฐานของโรงแรมนะครับหรือว่าถ้าเกิดทางลูกค้าต้องการขนาดพิเศษเนี่ยเราก็สามารถที่จะจัดทำให้ได้เหมือนกันครับ
ครับ อ๋อแต่ทำให้ได้ด้วยนะฮะอืมว่ากันไป
ใช่ครับ
อ่าทีนี้พอลูกค้าสนใจสั่งมาปุ๊บซึ่งก็ต้องดูขนาดของโรงแรมและความต้องการของลูกค้าเป็นหลักเราจำเป็นต้องให้คำแนะนำอะไรบ้างไหมฮะเพิ่มเติม
ส่วนใหญ่เราก็จะถามก่อนนะครับว่าลูกค้าเออเป็นทำธุรกิจเออ
อ่าฮะ
แบบมาตรฐานไหนอะครับแบบมาตรฐานสามดาวหรือมาตรฐานห้าดาวเนี่ยครับซึ่งเพราะมันก็มันก็จะส่งผลกับเอ่อรอบการเปลี่ยนที่นอนปกติอะครับ
ครับ
ถ้าเกิดลูกค้าที่ทำเอ่อระดับสามถึงสี่ดาวเราก็จะแนะนำให้ให้เช่าที่ระยะเวลาเจ็ดปีนะครับซึ่งอันนี้ก็คือตรงกับรอบเปลี่ยนที่นอนปกติของโรงแรมระดับสามถึงสี่ดาวอะครับ
อืม ฮะฮะ
ส่วนถ้าเกิดลูกลูกค้ารายไหนที่เอ่อทำระดับห้าดาวถึงหกดาวขึ้นไปเนี่ยเราก็จะแนะนำรอบการเปลี่ยนที่สิบปีอะครับก็จะให้เช่าที่ที่สัญญาสิบปีอะครับ
สิบปีอืม อืมขึ้นอยู่กับอะไรครับ
นอก คือเนื่องจากว่าพฤติกรรมของเอ่อผู้ที่ใช้บริการโรงแรมระดับ สามถึงสี่ ดาวกับห้าดาวอาจจะแตกต่างกันนะครับซึ่งก็จะส่งผลให้ที่นอนเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนในรอบที่ต่างกันนะครับ
นอนออน ครับ ครับพูดง่ายคือว่าถ้าถ้าโรงแรมไหนมีลูกค้าเข้าไปเยอะๆหน่อยคุณภาพเขาอาจจะไม่ต้องการมากหรืออะไรทำนองนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดจ่ายแพงก็อาจจะต้องการคุณภาพมากๆหน่อยอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
อ๋อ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 ไม่ใช่ครับคือพฤติกรรมของผู้ใช้บริการในในสามถึงสี่ดาวจะทำให้
ไม่ใช่นะฮะอ่า
ที่นอนอาจจะเสื่อมสภาพเร็วกว่าในระดับโรงแรมห้าดาวอะครับเพราะฉะนั้น
ใช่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  อ่าใช่ใช่
รอบการเปลี่ยนที่นอนของโรงแรมสามถึงสี่ดาวอาจจะสั้นกว่า
อ๋อมันก็จะถี่ขึ้น อ๋อ
ครับอาจจะเป็นทุกเจ็ดปีอะครับอันนี้คือเป็นเป็นข้อมูลที่เราเอ่อ
อ่าเข้าใจละ
สอบสอบถามเจอนะครับ
ครับครับพูดง่ายว่าที่นอนชิ้นเดียวกันเนี่ยไอ้ความเสื่อมสภาพถ้านอนบ่อยมันก็เสื่อมสภาพเร็วขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าแต่แสดงว่าถ้ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยเอาไม่เป็นไรเอาเป็นว่าถ้าทางโรงแรมประสงค์จะใช้รุ่นไหนก็แล้วแต่หนึ่งสองสามสี่เราจัดหาให้ได้ไม่ใช่ปัญหาอะไร
ใช่ครับก็สามารถเลือกเลือกได้จากเว็บไซต์เราได้เลยครับในตอนนี้ครับ
อ่ากับ ทีนี้พอพอเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะอธิบายเขายังไงดีว่าความคุ้มค่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมันดีกว่าการไปซื้อของ ซื้อมาแล้วก็มาเอ่อเก็บเอาไว้หรือว่ามาให้บริการได้เลยยังไงครับความคุ้มค่าระหว่างเช่ากับซื้อเนี่ยครับตรงนี้
ผมว่าความคุ้มค่าคือการที่ลูกค้าไม่ต้องลงทุนเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับก็คือสามารถที่จะนำเงินเนี่ยไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ครับเพราะที่นอนก็เป็นสินค้าที่อาจจะมีมีมูลค่าสูงนะครับโดยเฉพาะอย่างถ้าเกิดซื้อมาเป็นจำนวนมากครับ
อือฮึ กับ อ่า ใช้แล้วใช้เลย
ก็คือแทนที่ต้องลงทุนมาเป็นแสนเป็นล้านก็คือสามารถที่จะเอาเงินก้อนนี้เนี่ยไปสร้างประโยชน์อย่างอื่นได้แทนนะครับ
ครับ ฮะมันมันต่างกันสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ฮะระหว่างการเช่า
อันนี้
กับการจ่ายเงินก้อนใหญ่
การเช่าก็คือจะความจริงคือถ้าเกิดเราเทียบกันในช่วงระยะเวลาสิบปีเนี่ยก็จะต่างกันค่อนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ
กับ เหรอฮะอืม กับไม่รู้
แต่ว่า เอ่อประโยชน์ที่ได้ก็คือว่า แน่นอนก็ไม่ต้องลงทุนเป็นเงินก้อนใหญ่แต่คือสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปสร้างประโยชน์อย่างอื่นได้ครับเพราะว่าปกติแล้วคือโรงแรมก็จะเป็นธุรกิจที่ใช้ระยะเวลาในการคืนทุนนานนะครับเอ่อทางลูกค้าของเราส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอาจจะไม่อยากที่จะลงทุนเป็นเงินก้อนใหญ่
ใช่ อ่าครับ อืม ฮะ
เยอะในช่วงแรกครับ
โอ้นี่ผมคิดเล่นๆนะว่าถ้าสมมติเอ่อที่นอนหลังละหนึ่งหมื่นบาทมีร้อยห้องก็ปาเข้าไปเท่าไหร่ให้เป็นล้านนะ
ก็ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นหลัก <laughs> เป็นหลักแสนหลักล้านอยู่แล้วครับในเรื่องของการลงทุนด้านที่นอนถ้าเกิดเป็นสำหรับที่นอนคุณภาพนะครับ
หลักแสนหลักล้านอยู่แล้ว เออ ฮ่าฮ่าอันนี้ผมแค่คิดแค่หมื่นเดียวไง <laughs> ยังยังไม่ได้บวกไอ้จริงๆที่นอนมีคุณภาพอย่างน้อยมันก็นะหลักประมาณ สองหมื่น สามหมื่น อัพขึ้นไปก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นแนวคิดตรงนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ในเรื่องของความคุ้มค่าของผู้ประกอบการด้วยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องระยะยาวกับลูกค้าน่าจะมีความคุ้มค่ามากกว่าเมื่อที่นอนหมดสภาพปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะหลังจากนั้น ครบรอบการเปลี่ยนดีกว่าเออ
ก็ลูกค้าก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องของการทิ้งอีกต่อไปนะครับเพราะเราจะช่วยรับที่นอนกลับมารีไซเคิลให้ฟรีครับแล้วก็
ครับครับ แล้วปกติก็ทำยังไงฮะคุณนพพลพอจะทราบไหมฮะ
ปกติถ้าเกิดเอ่อลูกค้าก็อาจจะ
หมดอายุ
พยายามที่จะ เอ่อเอาไปทิ้งตามที่ต่างๆนะนะครับแล้วก็อาจจะมีการเอ่อพยายามขายต่อนะครับเป็นเป็นที่นอนมือสองหรือไม่ก็พยายามที่จะบริจาคให้กับแหล่งการกุศลนี้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะถือว่าเป็นการผลักภาระการกำจัดที่นอนไปให้บุคคลที่สามต่อไปอะครับเพราะสุดท้ายแล้วที่นอนก็ต้องเสื่อมสภาพในที่สุดนะครับแล้วก็จะกลายเป็นขยะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม
นะครับซึ่งพอกลายพอกลายเป็นขยะปุ๊บก็คือที่นอนก็จะถูกทิ้งใน
ใช่
ที่ฝังกลบหรือตามแหล่งน้ำหรือนำไปแอบเผาทำลายครับซึ่ง
อ่าครับ
ถ้าเกิดเผาเนี่ยแน่นอนที่นอนก็จะก่อให้เกิดมลภาวะมหาศาลเนื่องจากว่า ชิ้นส่วนชิ้นส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นจะเป็นพลาสติกนะครับซึ่งก็แน่นอนเผาก็จะมีมลภาวะเกิดขึ้นสูงนะครับถ้าเกิด
ครับ
ถ้าเกิดมีการฝังกลบเนี่ยก็จะค่อยๆย่อยสลายกลายเป็นไมโครพลาสติกครับก็เข้าสู่ระบบนิเวศต่อไปครับ
อืม อืมครับแต่ถ้าเกิดเป็นการอ่าฮะเชิญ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 ฮะ
ซึ่งเราก็ ครับ ซึ่งซึ่งเราก็เชื่อว่าน่าจะมีที่นอนที่ถูกทิ้งในประเทศไทยปีละประมาณมากกว่าเจ็ดล้านชิ้นนะครับอันนี้คืออ้างอิงจาก
เยอะ อืม
ข้อมูลเมื่อเทียบกับของสหราชอาณาจักรนะครับ
ครับ ครับแล้วถ้าเกิดเขาหันมาให้บริการเออใช้บริการของเราเนี่ยเวลาเราเก็บมาเราจะเอาไปทำยังไงกับที่นอนที่ไม่ได้ใช้แล้วอะ
ครับอย่างแรกเลยคือเราต้องนำมาแยกชิ้นส่วนนะครับเพื่อดูว่าชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยจะสามารถที่จะรีไซเคิลหรือ
อืม
upcycle ได้อย่างไรได้บ้างนะครับอย่าง
อ่าครับ เช่น
ที่นอนก็จะเหมือนกับเป็นแซนด์วิชขนาดใหญ่นะครับถ้าเกิดจินตนาการก็จะประกอบด้วยผ้าคลุมด้านนอกนะครับแล้วก็มี
ครับครับ ด้านนอก
โครงสปริงด้านในครับที่เป็นโลหะแล้วก็จะมีชั้นรองฟองน้ำนะครับหลักๆเลยของที่นอนนะครับ
ด้านใน ครับ ครับ
ซึ่งผ้าคลุมเนี่ยสามารถที่จะ upcycle ได้ให้เป็นไส้กรองน้ำมันหรือใช้ประโยชน์ทางด้านอุตสาหกรรมเอ่อสิ่งทอนะครับในส่วนของลวดสปริงที่เป็นโลหะเนี่ยสามารถหลอมกลับมานำนำกลับมาใช้ใหม่เป็นโลหะได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
ส่วนในส่วนของฟองน้ำเนี่ยเรากำลังทำวิจัยอยู่นะครับเพื่อที่ย่อยสลายด้วยวิธีการทางเคมีครับให้กลายเป็น
ครับ อืม
สิ่งที่เรียกว่าโพลีโอโมโนเมอร์นะครับซึ่งเป็นโมเลกุลแบบหนึ่งนะครับซึ่งโพลีโอโมโนเมอร์เนี่ยสามารถนำไปใช้ต่อในในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีได้ครับ
อืม ครับ อ๋อครับแสดงว่าณวันนี้เนี่ยเรารีไซเคิลได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
คือตอนนี้เรากำลังทำวางแผนการรีไซเคิลอยู่นะครับแต่เราก็เชื่อว่าเราจะสามารถทำการรีไซเคิลได้มากกว่า
ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชิ้นส่วนของที่นอนนะครับ
เกินเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม
ใช่ครับซึ่งซึ่งที่ที่ทำเราทำวิจัยอยู่ตอนนี้ก็คือเพื่อให้เอ่อซากที่นอนที่เกิดขึ้นเนี่ยเอ่อ
ครับ
มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงสุดนะครับ
อ่าอ่าอ่าครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเอ่อถ้าเกิดทำรีไซเคิลทันทีเลยเนี่ยก็มันก็กระบวนการรีไซเคิลเองก็คือจะขาดทุนนะครับเนื่องจากว่า
สูง ฮะฮะ
ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็จะไม่สมดุลกันนะครับ
ไม่คุ้มกันอืม
เราก็เลยต้องทำวิจัยเป็นอย่างมากนะครับในช่วงอีกเอ่อสามถึงสี่ปีข้างหน้าครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่ากระบวนการรีไซเคิลอย่างน้อยเนี่ยคือจะคุ้มทุนนะครับอาจจะไม่ได้ทำกำไรจากฝั่งรีไซเคิลเลยนะครับแต่อย่างน้อยก็คือคุ้มทุนครับ
ครับ อืม ครับ ฮะ อ๋อแล้วก็อันนี้อันนี้คือเราต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้เราก็ได้เริ่มทำการวิจัยไปแล้วบางส่วนนะครับก็การงานวิจัยเฟสแรกก็น่าจะเสร็จภายในอีกช่วงสองปีข้างหน้าครับ
ครับ อ๋อก็ยังทันนะถ้าเกิดเปิดธุรกิจตอนนี้แล้วก็ใครเอาที่นอนไปกว่าอายุที่นอนจะหมดก็อย่างน้อยก็เจ็ดปีได้ไหมฮะรุ่นแรก
ที่นอนรุ่นแรกน่าจะกลับคืนมาหาเราอาจจะช่วงประมาณสักเออสี่ถึงห้าปีข้างหน้าครับ
ๆสี่ถึงห้าปีก็ยังทันวิจัยทันอยู่อืม
เราก็ เราก็ยังมีเวลาที่จะต้องเร่งวิจัยอะครับให้ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อเพื่อหาเทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งสุดท้ายแล้วถ้าเกิดงานวิจัยอาจจะไม่สำเร็จหรือหาหนทางไม่เจอเราก็จะต้องใช้เอ่อกำไรส่วนหนึ่งจากทางฝั่งเช่าอะครับมามา
อ่าฮะ
support ทางฝั่งรีไซเคิลอะครับเพื่อให้การรีไซเคิลเกิดขึ้นได้ครับ
อ๋อ ครับแต่ยังไงมันก็น่าจะไปได้
ก็น่าจะไปได้ครับเพราะตอนนี้ก็เราก็ได้รับเงินทุนสนับสนุนทางฝั่งเอ่องานวิจัยมาค่อนข้างมากจากทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ
อืมครับเอ๊ะอันนี้เราต้องต้องไปร่วมมือกับทางเอ่อโรงงานผู้ผลิตเอ่อที่นอนด้วยไหมฮะคุณนพพลครับ
ในในฝั่งรีไซเคิลเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เออเรา ก็ต้องอาศัยความร่วมมือในบางส่วนนะครับอย่างเช่นเออในส่วนของที่เราพยายามที่จะประเมินว่า
บางส่วนใช่
ธุรกิจของเราเนี่ยจะสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกับ การเกิดมลภาวะได้มากขนาดไหนครับอันนี้คืองานวิจัยส่วนนี้เราเรียกว่า
ครับ
แอล ซี เอ นะครับหรือ Life Cycle Assessment นะครับซึ่งเราจะต้องขอข้อมูลจากทางผู้ผลิตว่าการผลิตสินค้าของเขาเนี่ยเอ่อ
แอลซีเออืม ฮะ
ก่อให้เกิดผลทางสิ่งแวดล้อมมากขนาดไหนครับก็ต้องอาศัยความร่วมมือเหมือนกันคือเราอันนี้เรามองตั้งแต่วัตถุดิบที่เข้ามาในการผลิตเลยครับว่าการใช้วัตถุดิบเนี่ยต้องใช้พลังงานมากขนาดไหนต้องใช้
อืม ครับ อืม
การปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากขนาดไหนครับ
ครับ
เอ่อจบจนกระทั่งถึงกระบวนการผลิตทั้งหมดนะครับว่าก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกมากขนาดไหนครับจนกระทั่งถึงการใช้งานของลูกค้านะครับตลอดการใช้งานทั้งหมดระยะเวลา
อืม
ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกมากขนาดไหนครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เพื่อให้เราเอออันนี้เขาเรียกว่ามองแบบเป็น เอ่อ cradle to grave นะครับคือมองตั้งแต่เริ่มต้นของสินค้าเลยจนกระทั่งถึงจุดจบแบบว่าก่อให้เกิดมลภาวะกับก๊าซเรือนกระจกมากขนาดไหนครับซึ่งอันนี้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือกับทางผู้ผลิตด้วยเหมือนกันในส่วนหนึ่งครับ
อืมครับ ครับอ่ะเอาละมีใครถ้าใครสนใจอยากจะเข้าไปดูธุรกิจของนอนนอนนี่สามารถเอ่อทำได้ยังไงบ้างฮะคุณนพพลเนี่ย
สามารถเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของเราได้เลยครับที่ นอนนอน ดอท คอม นะครับก็สะกดก็คือ N O R N ติดต่อกันติดกันสองครั้งนะครับแล้วก็
ครับ
ดอท คอม ครับ
ครับ N O R N นะครับเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาไทยนะ
ใช่ครับเป็น N โอ้ความจริงตอนนี้ search นอนนอนติดกันก็ขึ้นเหมือนกันครับก็จะขึ้นเว็บไซต์เราเลยครับ
ก็เจอไหมขึ้นนะฮะ <laughs> ได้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 เอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับคุณนพพลครับวันนี้ครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับคุณธีรพัฒน์ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับคุณนพพล เตชะพันธ์งามนะครับ ซี อี โอ ของธุรกิจนอนนอนน่าสนใจนะท่านผู้ฟังใครที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไปพักโรงแรมบ่อยๆเดี๋ยวบางทีเราไปเห็นที่นอนมันไม่น่านอนเลยห้องสวยๆแต่ว่าที่นอนไม่เหมาะกับเราเราก็นอนไม่มีความสุขเหมือนกันนะท่านผู้ฟังแต่ถ้าเกิดว่า ลดต้นทุนได้แต่ได้ของที่ดีขึ้นมันก็จะช่วยดึงดูดลูกค้าได้เช่นกันนะครับ เอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ารู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องของการวางแผนการลงทุนในกองทุนรวมหุ้น จะสร้างเงินออมให้เติบโตได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์กิติพัฒน์แสนทวีสุขอาจารย์ประจำภาควิชาเศรษฐศาสตร์คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสาร มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการออมและการลงทุนนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ ออกมาตรการในการดูแลความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยการจำกัดการให้บริการและจำกัดจำนวนลูกค้าที่จะใช้บริการในการทำธุรกรรม ในสาขาของธนาคารนะครับคำถามคือว่า วิธีการจำกัดเนี่ยคือจะจำกัดลูกค้าหนึ่งคนสามารถทำรายการทางทำธุรกรรมได้ไม่เกินกี่รายการส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ